IREN เหมือง Bitcoin พลังงานสะอาด โอกาสโต เอ็กซ์ สิบ หรือแค่ Greenwashing วิเคราะห์ครบ ยี่สิบสาม หลัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นในกลุ่ม Bitcoin Mining ที่มีจุดยืนแตกต่าง และน่าสนใจมากที่สุดตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Iris Energy หรือหุ้น IREN ครับ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าการขุดบิตคอยน์นั้นทำลายสิ่งแวดล้อม IREN กลับชูธงว่าเป็นเหมืองขุดบิตคอยน์พลังงานสะอาด โดยใช้พลังงานหมุนเวียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นหลัก ซึ่งไม่เพียงแต่จะดีต่อโลก แต่ยังอาจจะเป็นความได้เปรียบทางธุรกิจที่สำคัญในระยะยาวอีกด้วย แต่กลยุทธ์สีเขียวนี้จะแข็งแกร่งพอที่จะทำให้ IREN เติบโตอย่างยั่งยืนได้จริงหรือ และการลงทุนในหุ้นตัวนี้มีความเสี่ยงและโอกาสที่แตกต่างจากเหมืองขุดอื่น ๆ อย่างไร วันนี้เราจะใช้กรอบการประเมิน ยี่สิบสาม หลัก มาผ่าตัดหุ้น IREN กันอย่างละเอียด พร้อมให้คะแนน สรุปเรตติ้ง และวางกลยุทธ์การลงทุนที่ชัดเจน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ Iris Energy คือบริษัทขุดบิตคอยน์จากประเทศออสเตรเลีย ที่มีศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีพลังงานหมุนเวียนราคาถูกเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในประเทศแคนาดา หัวใจของโมเดลธุรกิจ IREN คือการเข้าไปตั้งเหมืองในบริเวณที่มีพลังงานหมุนเวียนล้นเกิน ซึ่งทำให้พวกเขาได้เปรียบด้านต้นทุนค่าไฟฟ้าที่ต่ำและมีความมั่นคง ขณะเดียวกันก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดี และลดความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งกำลังเป็นประเด็นใหญ่ทั่วโลก ข้อสังเกตสำคัญ แม้จะใช้พลังงานสะอาด แต่สุดท้ายแล้วรายได้และชะตากรรมของ IREN ก็ยังคงผูกติดอยู่กับราคาบิตคอยน์อย่างแยกไม่ออก กลยุทธ์สีเขียวนี้เป็นเพียงวิธีการ แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงขึ้นอยู่กับตลาดคริปโตเป็นหลัก เปิดคะแนน วิเคราะห์ตามกรอบ ยี่สิบสาม หลัก และนี่คือคะแนนจากการวิเคราะห์ IREN ตามกรอบ ยี่สิบสาม หลักของเราครับ หมายเหตุ ตารางคะแนนนี้เป็นการประเมินจากข้อมูลล่าสุดเพื่อประกอบการวิเคราะห์ หนึ่ง. ทีม หรือโอกาสทางธุรกิจ เก้าสิบห้า ผสม สอง เมกะเทรนด์ที่แข็งแกร่ง Bitcoin บวกพลังงานสะอาด อี เอส จี สอง. โมเดลธุรกิจ หรือรายได้ฐาน หกสิบห้า มีความได้เปรียบด้านต้นทุนพลังงานทำให้โมเดลธุรกิจมีความยั่งยืนกว่า สาม. นวัตกรรมเทคโนโลยี หรือ ไอ พี เจ็ดสิบ มีความเชี่ยวชาญในการสร้างและบริหารจัดการ Data Center ในพื้นที่ห่างไกล สี่. ทีมบริหารหรือ Execution เจ็ดสิบ ทีมผู้ก่อตั้งมีประสบการณ์ด้านการเงินและพลังงาน สามารถขยายธุรกิจได้เร็ว ห้า. ธรรมาภิบาล หรือโปร่งใส เจ็ดสิบห้า เป็นบริษัทในตลาด NASDAQ มีการเปิดเผยข้อมูลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ หก. สภาพคล่องหรือทุนสำรอง หกสิบ มีสถานะเงินสดที่ดี แต่ยังต้องใช้เงินลงทุนสูงในการขยายเฟสต่อไป เจ็ด. Leverage หรือภาระหนี้ หกสิบห้า มีการจัดการหนี้สินที่ดี ภาระหนี้ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ แปด. ความสามารถทำกำไร ห้าสิบห้า กำไรยังผันผวนสูงตามราคา BTC แต่มีต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่ง เก้า. Upside หรือโอกาสเติบโต เก้าสิบ มีแผนการขยายกำลังการผลิต หรือ hash rate ที่ชัดเจนและมี upside สูงมาก สิบ. กระแสเงินสดดำเนินงาน สี่สิบห้า ยังคงติดลบจากการลงทุนขยายศูนย์ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง สิบเอ็ด. ความเสี่ยง dilution ห้าสิบห้า ยังมีความเสี่ยงในการเพิ่มทุนเพื่อใช้ในการขยายธุรกิจตามแผน สิบสอง. Valuation หรือมูลค่า สี่สิบห้า Valuation สูงเมื่อเทียบกับพื้นฐาน แต่มีstory ด้าน ESG มาช่วยหนุน สิบสาม. พันธมิตร หรือเครือข่าย เจ็ดสิบ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ผลิตพลังงานหมุนเวียนในพื้นที่ สิบสี่. Catalyst หกถึงสิบสอง เดือน แปดสิบห้า ราคา Bitcoin การขยาย hash rate สำเร็จตามเป้า และเทรนด์ ESG ที่มาแรง สิบห้า. ความเสี่ยงปฏิบัติการ ห้าสิบ ความเสี่ยงจากการก่อสร้างศูนย์ข้อมูลใหม่ให้ทันตามกำหนด สิบหก. ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบหรือกฎหมาย หกสิบห้า ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่ำกว่าเหมืองทั่วไป เนื่องจากเป็นพลังงานสะอาด สิบเจ็ด. ต้นทุนหรือต้นทุนดำเนินงาน แปดสิบ จุดแข็งสำคัญ มีต้นทุนค่าไฟฟ้าที่ต่ำและคาดการณ์ได้ง่ายกว่าคู่แข่ง สิบแปด. สัญญาณเทคนิคอมหรือแนวโน้มราคา หกสิบ ราคาหุ้นผันผวนสูงมาก เคลื่อนไหวตามราคา BTC และ sentiment ตลาด สิบเก้า. สภาพคล่องหุ้น หรือ volume เจ็ดสิบ มีสภาพคล่องในการซื้อขายที่ดี เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนสถาบันทีม ESG ยี่สิบ. บทบาทในพอร์ต หรือ Diversification สี่สิบ เหมาะเป็นส่วนเก็งกำไร หรือ Satellite ในสัดส่วนที่จำกัด ยี่สิบเอ็ด. ความโปร่งใสกลยุทธ์หรือ Roadmap แปดสิบ มี Roadmap การขยายกำลังการผลิตและเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ยี่สิบสอง. Optionality หรือโอกาสซ่อนเร้น เจ็ดสิบห้า อาจต่อยอดไปสู่บริษัท Data Center สำหรับ AI ในอนาคตได้ ยี่สิบสาม. ความยั่งยืนทีม สามถึงห้า ปี เก้าสิบ ทีม Green Bitcoin Mining มีแนวโน้มที่จะเป็นที่ยอมรับและเติบโตอย่างยั่งยืน คะแนนเฉลี่ยประมาณ หกสิบเก้าจุดสาม ร้อย Insight สำคัญที่เราเห็นคือ IREN มีคะแนนเฉลี่ยที่ค่อนข้างสูงในกลุ่มหุ้นเหมืองขุด โดยเฉพาะในมิติของความยั่งยืนของธุรกิจ ทีม ต้นทุน ความเสี่ยงกฎหมาย ซึ่งเป็นจุดที่ IREN แตกต่าง และอาจจะเป็นผู้ชนะในระยะยาว หากโลกยังคงมุ่งหน้าไปในทิศทาง ESG ครับ สรุปเรตติ้งและความน่าลงทุน ให้กี่ดาว พิธีกรเพื่อให้เห็นภาพรวมง่ายขึ้น เรามาสรุปเป็นดาวกันครับ ขึ้นกราฟิกการให้คะแนนดาว ดาวรวม สี่ ดาว ศักยภาพการเติบโต ห้า ดาว ความเสี่ยง สี่ ดาว ความน่าลงทุน สาม ดาว IREN ได้ดาวรวมถึง สี่ ดาว ซึ่งสูงที่สุดในกลุ่มหุ้นเหมืองขุดที่เราเคยวิเคราะห์มา ศักยภาพการเติบโต ห้า ดาวเต็ม จากทั้งเทรนด์ Bitcoin และ ESG แต่ก็ยังคงมาพร้อมกับความเสี่ยงระดับ สี่ ดาว จากความผันผวนของราคา Bitcoin สรุป IREN เป็นหุ้นเหมืองขุด Bitcoin ที่มีความน่าสนใจมากที่สุดตัวหนึ่ง มีความสมดุลระหว่างเรื่องราวการเติบโต และความเสี่ยงที่จัดการได้ดีกว่าคู่แข่ง เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เชื่อมั่นใน Bitcoin และมองหาบริษัทที่มีความได้เปรียบเชิงโครงสร้าง และสอดคล้องกับเทรนด์ของโลก แต่ก็ยังต้องย้ำว่าเหมาะเป็นส่วนเก็งกำไรของพอร์ตเท่านั้น กลยุทธ์ทำเงิน จุดเข้า cut loss และเป้าหมาย สำหรับหุ้นที่มีstory แข็งแกร่งแบบนี้ เราจะวางแผนการลงทุนอย่างไร นี่คือกลยุทธ์และระดับราคาที่น่าสนใจสำหรับ IREN ครับ จุดเข้า ทยอยสะสม ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ถึง หกจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ จุด cut loss ตัดขาดทุน สี่จุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ จุด overheat ระวัง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายกรณีbull run สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ข้อสังเกตสำคัญและ milestone ที่ต้องจับตา สุดท้ายนี้คือ สาม ข้อสังเกตสำคัญที่คุณต้องรู้ก่อนลงทุนใน IREN ครับ หนึ่ง. Green Premium คือจุดแข็งและจุดอ่อน การเป็นเหมืองพลังงานสะอาดทำให้ IREN ได้รับความสนใจจากกองทุน ESG และนักลงทุนสถาบัน ซึ่งอาจทำให้ valuation ของหุ้นสูงกว่าคู่แข่ง แต่ในทางกลับกัน หากมีประเด็นที่ทำให้ภาพลักษณ์สีเขียวเสียไป ก็อาจถูกเทขายอย่างรุนแรงได้เช่นกัน สอง. การขยายกำลังการผลิตคือหัวใจ จับตาดูความคืบหน้าในการขยายกำลังการผลิต hash rate ให้ได้ตามเป้าหมายที่บริษัทวางไว้ เพราะนี่คือปัจจัยสำคัญที่จะขับเคลื่อนรายได้และการเติบโตในอนาคต หากทำได้ตามแผน ราคาหุ้นก็มีโอกาสไปได้ไกล สาม. ไม่ใช่แค่ Bitcoin Mining ด้วยความเชี่ยวชาญในการสร้างและบริหารจัดการ Data Center พลังงานสะอาด ในอนาคต IREN มีโอกาสที่จะต่อยอดไปสู่บริษัทที่กำลังเติบโตมหาศาลอย่าง เอ ไอ Cloud Computing ซึ่งต้องการพลังงานจำนวนมาก นี่คือ Optionality หรือโอกาสซ่อนเร้นที่น่าจับตามากที่สุด โดยสรุป Iris Energy หรือ IREN คือหุ้นเหมืองขุดบิตคอยน์ที่นำเสนอการลงทุนที่แตกต่าง และสอดคล้องกับเทรนด์ของโลก ด้วยจุดแข็งด้านต้นทุนพลังงานสะอาด และความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่ต่ำกว่าคู่แข่ง ทำให้ IREN เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นและมีคุณภาพที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ครับ